สวัสดีครับทุกคนครับ นี่คือสุดยอดของเครื่องจักร จะเชื่อหรือไม่ว่า คันนี้ ลากส่วนนี้มาครับ ใช้ลากมาแค่สองเที่ยว ครับ สุดยอดจริงๆ คันเล็กนิดเดียวครับ แต่ว่าสามารถ ลาก ชิ้นส่วนขนาดใหญ่ได้ เนี่ยครับ แค่สองเที่ยว ที่เห็นเป็นตรงคานนั่นแหละครับ ที่ใช้วาง เนี่ยครับ คานด้านล่างนี่ครับ ที่ใช้ตัวนั้นยกมา บังคับด้วยรีโมทครับ เนี่ยครับ มาแค่สองเที่ยวเอง คันเล็กนิดเดียวครับ สุดยอดของเครื่องจักรจริงๆ